นี่คือลักษณะ ไข่หอยเชอรี่สีทองหรือเชอรี่บ้านนาธรรมดาก็แล้วแต่นะคะ ที่ เราพร้อมที่จะเก็บเข้าไปไว้ในบ่อฟัก เพื่อจะอนุบาลให้เขาฟักเป็นลูกหอยตัวเล็กๆอีกทีหนึ่ง สังเกตสีนี่จะซีดจางลง จากชมพูโอรสนี่ก็เหลือแค่ชมพูซีดๆแบบนี้ นี่ก็คือลักษณะที่มีการวางไข่ผ่านไป สามถึงสี่ วัน เราก็จะค่อยๆแซะเอา ทั้งภูเนี่ยนะคะ ใช้วิชามือเบานะ เพราะว่า หนึ่งตุ่มน้อยๆนี่ก็หมายถึง ลูกหอยหนึ่งตัวหนึ่งชีวิตนะคะ แตกเปาะง่ายมากนะ ก็ต้องหาอุปกรณ์มาค่อยๆแซะ หรือถ้าเป็นบ่อผ้ายางแบบนี้ก็จะง่ายหน่อย ใช้วิชามือเบาค่อยๆแกะออกมาทั้งภู แล้วก็เอาไปวางไว้ในบ่อฟัก เพื่อให้เขา ฟักออกมาเป็นลูกหอยเล็กๆ จะได้เป็นรุ่นเดียวกัน โตพร้อมกัน เพราะถ้าปล่อยไว้ในบ่อรวมกับหอยตัวใหญ่นี่ก็ จะโดนแย่งอาหารแล้วก็จะไม่โต
Okay.